สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
คุณผู้ชมคะนอกจากใบบัวบกนะคะ จะแก้ฟกช้ำได้แล้วนะคะ ยังสามารถนำมาทำเป็นเมนูเพื่อสุขภาพได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ห้องอาหารราชตรีนามัยสมาคม มีเมนูยำใบบัวบกมาฝาก จะน่ารับประทานเพียงใดไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราก็ยังคงมากันที่ห้องอาหารราชตรีนามัยสมาคมสนามม้านางเลิ้งเหมือนเดิมค่ะ ที่นี่นอกจากจะมีบรรยากาศที่แสนอบอุ่นแล้ว เขาก็ยังมีอาหารหลากหลายสไตล์ไว้เตรียมต้อนรับคุณผู้ชมอย่างมากมายอีกด้วยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูบุฟเฟ่อาหารทั้งไทยและนานาชาติ ในราคาสุดคุ้มเพียง 250 บาทต่อท่านเท่านั้นเอง หรือที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็เห็นจะเป็นอาหารไทยสูตรดั้งเดิม ที่นับวันจะหาทานได้ยากขึ้นนะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ได้มาลองลิ้มชิมรสชาติกันค่ะ
โอ้ของผมทานมาประมาณสัก20 กว่าปี รู้สึกว่าดีฮะการเดินทางสะดวก อาหารหลายอย่างแล้วก็เลือกทานตามสบายเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ฮะ
อย่างเมนูแนะนำของเราในวันนี้ก็คือยำใบบัวบกค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าใบบัวบกนั้นมีสรรพคุณเป็นยา สามารถขับปัสสาวะ แก้ท้องเสียหรือบิด แก้ลม แก้อ่อนเพลียเมื่อยล้า เป็นยาบำรุงกำลัง และยาอายุวัฒนะได้อีกด้วยนะคะ จะมีวิธีการทำยากง่ายเพียงใด เราตามเชฟต่อไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เมนูวันนี้นะครับจะเป็นยำใบบัวบกนะครับของห้องอาหารราตรีนามัยนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยครับเรานำน้ำพริกเผานะฮะใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับตามด้วยน้ำปลานะครับต่อด้วยน้ำตาลทรายนะครับแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะฮะให้น้ำตาลทรายละลายสักพักหนึ่งเติมหัวกะทิลงไปนะครับคนให้เข้ากันนะฮะ เราจะซอยใบบัวบกใส่ลงไปเลยนะครับซอยไม่ต้องละเอียดมากนะฮะเพราะเวลาเราคนแล้วมันจะเละนะครับก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็บีบมะนาวลงไปนะครับถั่วป่นนะครับกุ้งแห้งป่นครับหอมเจียวครับ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานได้เลยครับ เสร็จแล้วครับยำใบบัวบกของห้องอาหารราตรีนามัยครับ
แหมนอกจากหน้าตาจะน่าทานแล้วนะคะยำใบบัวบกยังแฝงไปด้วยคุณประโยชน์จากพืชผักสมุนไพรอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งเมนูแบบนี้หาทานได้ทุกวันที่นี่เลยค่ะ ห้องอาหารราชตรีนามัยสมาคม เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาพร้อมที่จอดรถอันแสนสะดวกสบาย ชื่นชมกับวิวเขียวชอุ่มของสนามม้านางเลิ้งด้วยนะคะ และหากยังไม่หนำใจ ที่นี่เขาก็ยังมีร้าน Hot Coffee ไว้คอยบริการ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟสดหอมกรุ่น เครื่องดื่มนานาชนิด และขนมหวานต่างๆ ไว้คอยต้อนรับอีกด้วยล่ะค่ะ
สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5